สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพาย หนังจระเข้ไซส์ใหญ่ๆมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน แต่ละใบสวยใหญ่โตมโหฬารหรูหราอลังการเหลือเกิน ผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ที่ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงดูนานมาก แต่ละใบเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าขั้นตอนในการเลี้ยงดูระยะเวลาคือลงทุนมากมายมหาศาล แต่ว่าราคาที่น้องเอ๋ขายนะคะ เป็นราคาที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคาตัวแรกจะเป็นหมอนผอมสีเทานะคะ พี่ๆค่ะใบนี้ขนาดกว้าง 13 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 13 นิ้ว ส่วนสูงอยู่ที่ 8.5 นิ้ว ความหนาด้านข้างอยู่ที่ 4 นิ้ว พี่ๆค่ะจระเข้ใหญ่ระดับ 13 นิ้วอย่างน้อยนะคะ บริเวณหัวกะโหลกใช้คำว่าอย่างน้อย 3 ปีครึ่งขึ้นไป รวมระยะเวลาในการฟอกอย่างน้อยๆต้องมี 4 ปี กว่าจะได้กระเป๋าใบนี้ ต้นทุนค่าอาหารค่าเลี้ยงดูแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ 4 ปี โอ้โห หลักหมื่นน่ะยังไงก็เกินขนาดน้องหมาน้องแมว 1 ปีเนี่ยคิดเดือนละพันปีเดียวยังเกินหมื่นเลยจระเข้ยังไงก็เกินค่ะพี่ๆขาแต่น้องเอ๋เนี่ยคิดให้ต่ำๆอย่างน้อยๆนะต้นทุนต้องเป็นหมื่นและราคาพิเศษจากน้องเอ๋อยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยค่ะพี่ๆค่ะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วอยากจะสั่งซื้อสินค้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมในเพจ Facebook ก็ทักเข้าแชทได้เลยค่ะอ่ะนี่ค่ะพี่ๆค่ะสีเทาหัวกะโหลกจระเข้ใบนี้เป็นจระเข้สายพันธุ์สยามสายพันธุ์ไทยบ้านเรานะคะ สวยมากด้านหน้าพี่ๆดูลวดลายของหนังกระดูกนะ สวยสุดๆ 7,900 บาทเท่านั้นกระดูกด้านหลังลำตัวใหญ่มาก 13 นิ้ว รุ่นนี้คือถือออกมาสวย perfect มากพี่ๆคะถือก็สวยสะพายก็สวย คุณผู้หญิงถือสวยคุณผู้ชายถือสวยรุ่นนี้คือใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเป็นดีไซน์ที่สวยและเรียบหรูมากๆซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A มีสายสะพายยาวให้ มีช่องซิปด้านข้างนะคะ มีช่องซิปด้านข้าง มีช่องอเนกประสงค์ เฉพาะค่าซับในนะคะ 13 นิ้ว ไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท เฉพาะค่าซับในนะคะ ไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท จระเข้ตัวนี้ภายนอกคิดแบบ แบบถูกๆเลย 5,000 บาท คือตีต่ำๆเลยค่ะพี่ๆขายังไม่รวมค่าแรงไม่รวมค่าฟอกเลย ราคา 7,900 บาท ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากวัตถุดิบของน้องเอแพงกว่ากระเป๋าทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปสำหรับรุ่นนี้น้องเอมีให้เลือก2สีค่ะพี่ๆขามีสีเทานะคะ แล้วก็มีสีดำ เรียบหรูดูดีทั้งคู่เวลาใส่สายสะพายยาวก็แบบต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ใช้งานดีมากใส่กระเป๋ายาวได้สบายแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กใส่ได้จุของได้เยอะนะคะ มาดูกันที่สีดำนะคะพี่ๆขาหัวกะโหลกสวยมากนะคะ สวยและเงางามมากสำหรับนะคะพี่ๆที่ชื่นชอบบริเวณหัวกะโหลกเนี่ยจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่ากระดูกของหน่วยเนี่ยชัดนะคะแล้วหนังที่หน่วยคัดมาหนังสวยหนังสวยไร้ร่องรอยต่อสู้นะคะหนังจระเข้เกรด A ระดับ A บวกบวกบวกงานระดับส่งออกนะคะความงามนี่เทียบเท่ากับจระเข้เลี้ยงเดี่ยวค่ะพี่ๆค่ะคือถ้านั่งส่องกระเป๋าน้องเอ๋พี่ๆจะไม่เห็นร่องรอยต่อสู้ถลอกปอกเปิกรุนแรงแม้แต่น้อยนะคะเพราะว่าน้องเอ๋คัดจระเข้ที่สวยที่สุดมาผลิตให้กับพี่ๆนะคะตัวนี้สวยคุ้มดีไซน์สวยเรียบหรูราคาคุ้มค่าความแข็งแรงทนทานใช้งานอย่างยาวนานอย่างแน่นอนเป็น10ปี20ปีอย่างแน่นอนจระเข้คือแข็งแรงมากๆนะคะพี่ๆขาดูด้านในกระเป๋าของน้องเอ๋ที่ใช้มาพี่ๆขาบางใบนี่โอ้โห 7-8 ปีก็ยังสวยเงางามอยู่เลยนะคะดูด้านในค่ะซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะไปต่อกันที่รุ่นต่อไปตัวนี้จะเป็นดีไซน์ของ Balenciaga งานในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เรามาต่อกันที่กระเป๋าสะพาย ไซส์ใหญ่ ตัวสายสะพายก็จะเป็นสายหนังจระเข้ปรับระดับได้นะคะก็จะมีสีเทา แล้วก็จะมีสี น้ำตาล นะคะเป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มงานจระเข้ฟอกนิ่มคืองานที่มีขั้นตอนในการผลิตขั้นตอนในการฟอกเฉพาะฟอกไม่รวมประกอบนะคะเฉพาะขั้นตอนในการฟอกนานมากกว่า3เดือน90วันแบบไม่ข้ามขั้นตอนและถ้าใบไหนที่มีขนาดใหญ่กว่า12นิ้ว13นิ้ว14นิ้วขึ้นไปราคาก็ ต้นทุนระยะเวลาอะไรเพิ่มหมดทุกอย่างนะคะน้องเอ๋ยกตัวอย่างเวลาเราจะทำส้มตำ1จานเราจะใส่วัตถุดิบเท่านี้แต่ถ้าเราจะทำส้มตำ1ถาดเราก็จะต้องเพิ่ม แรงเพิ่มการตำเพิ่ม ส่วนผสมต่างๆเพิ่มขึ้นจระเข้ก็เหมือนกันยิ่งใบใหญ่ยิ่งใช้ระยะเวลานานแต่อย่างน้อยคือ3เดือนแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นจระเข้ฟอกนิ่มจริงๆพี่ๆคะมันง่ายมากจระเข้ฟอกนิ่มเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการพิสูจน์ที่แตกต่างจากงานฟอกทั่วๆไปจระเข้ฟอกนิ่มของน้องเอ๋เนี่ยขยำได้แข็งแรงมากแล้วขยำเสร็จแล้วกลับมาเด้งสวยแบบนี้น้องเอ๋ไม่ได้ขยำจระเข้ให้ดูทุกใบนะคะยกเว้นงานฟอกนิ่มงานฟอกนิ่มมาตรฐานระดับส่งออกนี่ถ้าต่างชาติเห็นนะคะคนที่อยู่แถบขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เห็นนี่คือเห็นแล้วบอกเลยว่าเลิศดีเลิศประเสริฐศรีเหลือเกินเพราะว่าจระเข้ถ้าฟอกไม่ดีไปอยู่เมืองหนาวนี่มีโอกาสแตกได้นะคะ ก็เหมือนผิวหนังเราเนี่ยแหละค่ะพี่ๆค่ะพอหน้าหนาวมาปากแตก แขนแตกขาแตกผิวแตกอ่ะเหมือนกันแต่ของน้องเอ๋เนี่ยไปอยู่เมืองหนาวไม่เป็นไรอยู่ในเมืองไทยยิ่งไม่เป็นไรใหญ่เลยอ่ะสำหรับตัวนี้ดีไซน์ของ Balenciaga นะคะขนาดความกว้างจะอยู่ที่12นิ้ว กว้าง12นิ้วจระเข้ไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีส่วนสูงอยู่ที่ 9.5 นิ้วความหนาด้านข้างอยู่ที่6นิ้วใบนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นพี่ๆขา 7,900 บาทเป็นราคาที่ ถูกตาแตกด้านข้างคลีบหางสวยมากนะคะด้านหลังค่ะลำตัวกระดูกสวยลำตัวสวยผิวหนังสวยดูใกล้ๆไม่มีรอยถลอกเลยนะคะด้านข้างคลีบซ้ายคลีบขวาสวยเลิศมากค่ะดูก้นกระเป๋าวางกลางลำตัวกลางหางเห็นไหมกระดูกสวยมากๆ 7,900 บาทเท่านั้นเฉพาะต้นทุนด้านนอกจระเข้1ตัวใช้1ตัวเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่า 5,000 ด้านในนี่ตีช่องละ เอาตีช่องละ 1,500 ก็ได้อะตีแบบต่ำๆเลยหนังวัว เฉพาะซับในของน้องเอ๋ก็แพงกว่ากระเป๋าทั่วๆไปแล้วข้างในไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท ด้านนอกนี่ 5,000 บาทอย่างต่ำคือเบ็ดเสร็จเนี่ยน้องเอ๋ผลิตเสร็จแล้วขายใบนี้ในราคา 7,900 บาทถือว่าคุ้มมากเพราะว่าตัววัตถุดิบแต่ละอย่างแต่ละอย่างประเมินราคาออกมาแล้วพี่ๆค่ะจริงๆอ่ะถ้าคิดต้นทุนจริงๆอ่ะเกินหมื่นใบนี้เกินหมื่นเลยนะคะมาต่อกันที่สีเทาค่ะพี่ๆค่ะสีเทานะในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นจระเข้สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามของบ้านเรานะคะหัวกะโหลกก็มาตรฐานปุ่ม สวยสีเทาก็ดูเรียบหรูนะคะดูทรงพลังดูมีราคาดูโดดเด่นพี่ๆขาใบนี้ถ้าถือออกมาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูเรียบหรูและคงความอลังการ ดูแบบ ดูสวยสะดุดตา นะคะแต่ว่าเป็นกระเป๋าแต่ว่าเป็นสีที่ให้ความรู้สึกละมุนนะคะดูเรียบหรู แต่มองเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นกระดูกชัดเจนมันเป็นความงามที่ทรงพลังค่ะพี่ๆค่ะมันมีความเรียบหรูแต่มันมีความทรงพลังอยู่ในตัวสีสันเนี่ยมันดูนุ่มนวลแต่บริเวณหัวกะโหลกหรือว่าบริเวณกระดูกเนี่ยมันดูทรงพลังเหลือเกินน้องเอ๋จะหมุนให้พี่ๆดูนะคะใบนี้12นิ้วนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นถ้าพี่ๆสนใจพี่ๆทักมาหาน้องเอ๋เลยนะคะน้องเอ๋ตอบข้อความเหมือนเดิมตอบข้อความเองเหมือนเดิมตลอดระยะเวลา6ปีพฤศจิกายนนี้ครบ7ปีเต็มที่ขายในโลกออนไลน์นะคะและน้องเอ๋ใจดีมากดูผิวหนังใกล้ๆค่ะหนังน้องเอ๋สวยมากนะคะพี่ๆขากระดูกสวยงานฟอกสวยพี่ๆรับไปแล้ว น้องเอ๋มั่นใจเหลือเกินว่าพี่ๆต้องประทับใจแน่นอนเพราะจากประสบการณ์ที่น้องเอ๋ขายมาอย่างยาวนานเนี่ยหลายๆท่านที่รับไปพึงพอใจและก็กลับมาซื้อซ้ำน้องเอ๋ก็มั่นใจที่จะบอกกับพี่ๆว่าท่านไหนที่ยังไม่เคยซื้อยังไม่เคยลองถ้าได้ลองถ้าได้ซื้อไปใช้แล้วสักครั้งหนึ่งจะ ประทับใจนะ ความรู้สึก ความสวยความหรูหราที่พี่ๆจะได้รับเกินราคา 7,900 บาทแน่นอน เพราะว่าสินค้าของหน่วยเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายทั่วๆไปในราคา 4-5 หมื่นบาทนะคะ ไปต่อกันที่รุ่นต่อไป ตัวนี้จะเป็น ทรงบาเลนเซียก้าเหมือนกันแต่ว่าไซส์จะเล็กลงมานิดหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ ตัวเมื่อกี้เนี้ย 12 นิ้ว ส่วนตัวนี้ 11 นิ้วค่ะ ขนาด 11 นิ้ว กว้าง 11 นิ้ว สูง 9 นิ้ว หนา 5 นิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้น 6,900 บาท สีน้ำเงิน Blue Diamond เงางามสวยทรงพลังมาก ดีไซน์ตัวนี้ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะสำหรับพี่ๆท่านสุภาพบุรุษที่จุของเยอะนะคะ อยากจะใส่สัมภาระเยอะๆ แล้วต้องการกระเป๋าเอาไว้ถือจุของเยอะ ตัวนี้ดีไซน์ตัวนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังเลย เพราะว่าจุของได้เยอะและมีดีไซน์ที่สวยและเรียบหรูมากเลยนะคะ 6,900 บาทไซส์ 11 นิ้ว เลิศมากค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ2ช่องใช้งาน แล้วก็ 1 ช่องซิปด้านข้าง ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A ไปต่อกันที่ใบต่อไป ใบต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นหนังท้องสีน้ำตาลช็อกโกแลตสำหรับบริเวณหนังท้องมีแค่ใบเดียว พี่ๆขาและหนังท้องเนี่ย คือต้องบอกเลยนะว่ามัน เป็นบริเวณที่ทำยาก คุมยาก มีน้อยเป็นบริเวณที่มีน้อยเมื่อเทียบกับหลัง บริเวณท้องจะเหลือน้อยกว่าเพราะท้องนี่คือราคาจะมาสูงกว่า ที่ต่างประเทศท้องก็ราคาสูงมากนะคะ กว้าง 11 นิ้วสูง 8 นิ้วหนา 4.5 นิ้วสำหรับหนังท้องราคาจะอยู่ที่ 8,700 บาทค่ะสำหรับหนังท้องนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 8,700 บาท หนังสวยมาก หนังนี่ความงามนี่คือคัดเกรดสุดยอด ใบนี้ของจริงสวยมากงดงามและเงางามมากพี่ๆดู ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลย ไม่มีรอยต่อสู้เลย คือจระเข้เนี่ย100 ตัวไม่ใช่ว่าจะผลิตอย่างนี้ได้ทุกตัวนะคะ แต่หนังที่น้องเอ๋นำมาให้กับพี่ๆเนี่ยโอ้โหหนังสวยงามมาก 8,700 บาทสำหรับสีน้ำตาลช็อกโกแลต ตัวเนี้ยจากโรงงานเดียวกันเลยนะ ขายในห้างไทยใจกลางกรุงเทพเลยนะ 159,000 บาทเลยนะคะ พี่ๆคะอันนี้พูดเรื่องจริงข้อมูลจริงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วหน่วยจัดให้กับพี่ๆในราคาที่พิเศษสุดๆ สีน้ำตาลช็อกโกแลตใบนี้สวยและเรียบหรูมาก ดูทรงพลังและดูเป็นอมตะ คือเป็นกระเป๋าที่ไม่ว่าจะถือขึ้นมาเมื่อไหร่ก็สวย ไม่ว่าจะวันนี้พรุ่งนี้หรืออีก 5 ปีข้างหน้าอีก 10 ปีข้างหน้าก็ยังสวยและคุ้มค่าอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ